คุณว่าจะมีนักมวยสักกี่คนที่โดนนับ ในยกแรกถึง 3 ครั้ง แล้วยังไล่ตามมาจนคะแนนกลับมาเสมอกันได้ทั้งที่น่าจะแพ้ไปแล้ว ผมนึกออกอยู่คนหนึ่ง ชายคนที่นิตยสารเดอะริงได้บอกไว้ว่า ไม่ว่าจะเป็นการชกจัดอันดับ ชกชิงแชมป์ ชกป้องกันแชมป์ หรือแม้กระทั่งชกอุ่นเครื่อง แฟนมวยที่ซื้อตั๋วเข้าไปชมการชกของเขา จะไม่มีทางเสียดายเงินค่าตั๋วที่ได้จ่ายออกไปเลย
Juan Manuel Marquez ยอดนักชกเม็กซิกันเจ้าของหมัดขวาพิฆาต Juan Manuel Marquez เกิดวันที่ 23 สิงหาคม 1973 สร้างชื่อเสียงจากพลังหมัดอันหนักหน่วง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมัดขวาตรงที่ทรงพลัง เขาเป็นที่รู้จักจากการเป็นแชมป์โลก 4 รุ่นและการชกอันดุเดือดกับแมนนี่ปาเกียว ยอดมวยชาวฟิลิปปินส์ จุดเริ่มต้นบนเส้นทางกำปั้น มาเกสเริ่มต้นฝึกมวยตั้งแต่อายุ 8 ขวบ โดยมีพี่ชายราฟาเอล มาเกสเป็นผู้ฝึกสอนเขาขึ้นชกมวยสากลสมัครเล่นครั้งแรกเมื่ออายุ 15 ปีและชนะ 29 ครั้งแพ้ 5 ครั้งก่อนจะก้าวสู่วงการมวยอาชีพในปี 1993 เส้นทางสู่แชมป์โลก ช่วงเริ่มต้นอาชีพ 1993 ถึง 1999 มาเกสชนะ 29 ไฟต์แรกในอาชีพ แชมป์โลกครั้งแรก 2003 มาเกสคว้าแชมป์โลก IBF รุ่นเฟเธอร์เวทหลังจากเอาชนะน็อกมานูเอล เมดินาในยกที่ 7 แชมป์โลกหลายรุ่น 2003 ถึง 2014 มาเกสสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นแชมป์โลก 4 รุ่นได้แก่เฟเธอร์เวท ซูเปอร์เฟเธอร์เวท ไลท์เวท และเวลเตอร์เวท เขาป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกได้หลายครั้ง และเอาชนะนักมวยชื่อดังมากมายเช่นมาโก อันโตนิโอ เบเรรา โจเอล คาซามายอร์ และฮวน ดิแอส การชกกับแมนนี่ ปาเกียว มาเกสเป็นที่รู้จักจากการชก 4 ครั้งกับแมนนี่ ปาเกียว ซึ่งถือเป็นคู่ปรับตลอดกาลของเขา ครั้งที่ 1 2004 เสมอกัน ครั้งที่ 2 2008 ปาเกียวชนะคะแนนแบบไม่เอกฉันท์ ครั้งที่ 3 2011 ปาเกียวชนะคะแนน ผลการตัดสินค้านสายตา ครั้งที่ 4 2012 มาเกสชนะน็อกปาเกียวในยกที่ 6 ด้วยหมัดขวาตรงอันเป็นเอกลักษณ์ ภาพของปาเกียวที่ล้มลงหมดสติกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ของวงการมวย สไตล์การชก มาเกสเป็นนักมวยที่มีสไตล์การชกแบบตั้งรับ รอจังหวะสวนกลับเขามีหมัดที่หนักหน่วงแม่นยำและมีพลังทำลายล้างสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมัดขวาตรงซึ่งเป็นอาวุธสำคัญที่ทำให้เขาเอาชนะคู่ต่อสู้มาแล้วมากมาย นอกจากนี้เขายังมีความอึดทนทานและมีหัวใจนักสู้ ชีวิตหลังแขวนนวม มาเกสประกาศแขวนนวมในปี 2017 หลังจากประสบปัญหาอาการบาดเจ็บที่ไหล่ ปัจจุบันเขายังคงมีส่วนร่วมในวงการมวยโดยทำหน้าที่เป็นผู้วิเคราะห์และเป็นผู้ฝึกสอนให้กับนักมวยรุ่นใหม่ เกียรติประวัติ แชมป์โลก 4 รุ่น ชนะ 56 ครั้ง น็อก 40 ครั้ง แพ้ 7 ครั้งเสมอ 1 ครั้ง ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในนักมวยที่เก่งกาจที่สุดตลอดกาลของเม็กซิโก บทสรุป Juan Manuel Marquez คือตำนานแห่งวงการมวยเขาเป็นนักมวยที่มีฝีมือความมุ่งมั่นและหัวใจนักสู้เขาได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเม็กซิโก ในตอนที่เขาได้ก้าวขึ้นไปอยู่บนสังเวียน ผืนผ้าใบไม่ว่าวันนั้นเขาจะชนะหรือจะแพ้ไม่ว่าเขาจะโดนชกร่วงลงไปให้กรรมการนับกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเขาก็ยังจะลุกขึ้นมาสู้ต่อเหมือนทุกๆ ครั้ง เขาได้รับฉายาว่าดินามิตาหรือไดนาไมต์ซึ่งก็เป็นการสื่อถึงพลังหมัดของเขาที่หนักหน่วงรุนแรงเปรียบได้ดังเช่น ระเบิดไดนาไมต์นั่นเอง